กำลังเตรียมแล้วอยากให้กินไปใส่
กำลังสิเตรียมให้อัน อันแม่ดองก็ว่าได้
ว่า แม่ดองว่าสั่นล่าสุด
พี่น้อง
อ่ะ
อย่าเขียดเด้อว่าแม่ดอง พ่อกับแม่สั่นมันจะ
มันสิว่าอย่างอ่ะ
อย่าเขียดนะว่าอย่าเขียดนะ
มันบ่เครียดดอก
เออเล่นนี่ซื้อดอกขั้นบ่ขั้นบ่เป็นอีหลี คันแม่นอีหลีก็ดี
มีการว่าย่านเครียดพร้อมพี่น้อง สวัสดีค่ะแม่หญิงกับแม่ต้อม
สวัสดีค่ะ มาลุกคุกคุณพี่น้องอีมาลุกคุกคุณ
คือเถ่าซ้ำกันแต่สองคน ลูกคุณเฮ็ดหยัง
มาลุกคุกคุณเฮ็ดแนวอยากแนวกิน
กำลังเตรียมแล้วอยากให้กินไปใส่
กำลังสิเตรียมให้อัน อันแม่ดองก็ว่าได้
ว่า แม่ดองว่าสั่นล่าสุด
พี่น้อง
แม่ก็พ่อสั้นมันสิออกไปกินข้าวน้ำบ่ เว้ยแม่ดองล่าสุด เฮ็ดหยังสู้มันกินล่ะคะ
ต้มไก่พี่น้อง
ต้มไก่บ้าน
ต้มไก่บ้านนี่แบบมัน อันนี้ก็สิแกงหน่อไม้
แกง
ต้มไก่บ้านพี่น้อง
ใส่
อันนี้ก็จะทอดแมงค่ะ
แกงหน่อไม้ครับ
ใจเย็นหน่อไม้
แกงหน่อไม้
หน่อไม้สดนะคะ
แม่นหน่อไม้สดจากเฮ็ดเฟือง
สดจากกอพี่น้อง
เฮ็ดเฟืองก็เก็บมาจากกองกอง
ที่มือเศร้านี่บ่
แม่น
มาอีสานก็กินอาหารบ้านๆอีสานพี่น้อง
อันนี้ทอดแมงบ่
แม่น
ทอดแม่งทอด
เจ๊หญิงกำลังจะทอดแมงเพราะว่าพระเอกคนมากินทอดแมง
คั่วกะปิทอดปลาทู ทอดไข่ใส่ผักขาทอดแมง
บ่บ่บ่ทอดดอกไข่น่ะ
นะ บอกโอ้มันมีแมง อันเป็นน้ำไปกินบ่ได้เนี่ยมันหิ่มมันแท่ง
ครัวบ้านเฮาพี่น้องเตาไฟนี่แหละ ครัวบ้านเรานะคะ
กล้าดีแท้ได้ล่ะ
ฮะ
กล้าดีแท้ได้ ยังขลักหัวหยุ่มหยุ่มอยู่
อย่างคือหัว
หัวไม่ดอกบ่
ฮะ
อย่าเขียดเด้อว่าแม่ดอง พ่อกับแม่สั่นมันจะ
มันสิว่าอย่างอ่ะ
อย่าเขียดนะว่าอย่าเขียดนะ
มันบ่เครียดดอก
เออเล่นนี่ซื้อดอกขั้นบ่ขั้นบ่เป็นอีหลี คันแม่นอีหลีก็ดี
มีการว่าย่านเครียดพร้อมพี่น้อง หัวคุณนายตอมความสุขของเราพี่น้อง
สม
เก็บข้าวขักวันนี้ทำกับข้าวนะคะ
ซิมไหมเนี่ย
ไม่เกิดซีมรวดแล้วนอกจากของ
เออ
เปรี้ยว เอาเปรี้ยวจังหน่อยเนาะ อืม
ต้มไก่ค่ะ
น้ำเยอะไปหน่อย
อืม
จังเลยสด เอาฟ้าหมอตัวนี้ไปใส่
นี่แกงหน่อไม้นะคะวันจะแกงหน่อไม้แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเฟี้ยงพี่น้อง
ฟ้าหมอตัวนี้ไปใส่
นะ
นี่ทอดแมงค่ะฝีมือแม่ต้อมกับเจ๊หญิงนะจ๊ะจัดไปค่ะ คุณพ่อว่าจะออกแล้วบ่ลูก
มือไหนกำหนด กำหนดมือไหน
ตำแก้ว
ว่าสิออกมือนี้อีมือนี้อีกแล้ว ทำกับข้าวนะคะ ต้อนรับ พ่อแม่ของพระเอก คนมาพี่น้องคนมางานนั่นขาวดำในลาคนก็เล่นเสียงมากินข้าวทีนะคะ ก็เลยเตรียมมารอนะจ๊ะ ตำเจ้าน้ำอยู่บ่นี่
เดี๋ยวตัวกินข้าวต้มไก่
ต่ำเนี่ย จ้าสิปิ้งให้เฟี้ยงต่ำน้ำอยู่เจียว บ่แซ่บบ่ แจ่วพริกดิบกับแจ่วพริกดิบ แห้งมันยาก
ดีนะคะ คุณแม่คนตอนรับดีเป็นหายพี่น้อง มาตาบอก
แต่คือคือไก่คนบ่ละ เพิ่นกินอ่ะเพิ่นกินข้าวเหนียวเป็นอยู่บ่
เออกินเป็นว่าเป็นกินเพื่อก็กินข้าวเจ้าก็หุงข้าวเจ้าไปน้ำ
เออเขาหุงข้าวเจ้าอยู่ แต่ว่าบ่ได้ผัดได้กินทอดแหม
อืม
กินอาหารอันอีสานแต่ว่ากินกับข้าวเจ้าเนาะ
<laughs> โอเคนะคะ